สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสิ่งที่ต้องรู้ก่อนฟาร์ม อาร์ติแฟค ให้กับตัวละครถ้ายังไม่ถึงโลก 8 ก็โดยบางทีก็อาจจะคิดว่าถ้าฟาร์มก็ฟาร์มไปสิใครจะห้าม แต่เดี๋ยวก่อนครับผมลองฟังคำที่ผมจะอธิบายก่อน หรือเตือนด้วยความหวังดีนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่ถึงโลก 8 ไม่งั้นคุณจะเสียเรซินในการฟาร์มโดยเปล่าประโยชน์และได้ผลลัพธ์ที่น้อยด้วยนะครับ แน่นอนนะครับว่าพูดถึง อาร์ติแฟค แล้วต้องนึกถึง dungeon ต่างๆที่ฟาร์ม อาร์ติแฟค หรือไม่ก็บอสทั่วไปที่สามารถ drop อาร์ติแฟค ให้เรา แล้วแต่จะ drop เป็นเซตไหนหรือว่า off หลัก off รองแบบไหนนะครับผมแต่แต่ละบอสมีเปอร์เซ็นต์ต่างกันในการ drop อาร์ติแฟค หายาก โดยบอสทั่วไปจะให้ อาร์ติแฟค น้อย บอสประจำสัปดาห์จะให้ อาร์ติแฟค ที่ดีกว่านะครับผม แต่ก็ถือว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็น dungeon ก็จะ drop ในเปอร์เซ็นต์ที่เท่าๆกัน แต่ละ dungeon นะครับผม สิ่งที่มีเหมือนกันนั่นก็คือระดับโลกหรือ AR ของเรา เพราะ AR สูงการ drop อาร์ติแฟค ก็สูงกว่า โดยมีตั้งแต่ยันโลก 0 ถึงโลก 8 โลกที่สูงจะ drop อาร์ติแฟค ที่หายากได้ง่ายกว่า บางทีอาจจะได้ อาร์ติแฟค สีทอง ง่ายกว่าโดยจะ drop ตามค่าของระดับโลกของเรา และผมอธิบายข้างต้นนั้นก็เพื่อเตือนว่าการที่ฟาร์ม อาร์ติแฟค ก่อนโลก 8 ไม่ผิด แต่คุณจะเสียเรซินโดยเปล่าประโยชน์ ผลที่รับออกมาจะไม่คุ้มค่า หรือแม้กระทั่งเล่น co-op ถึงจะมีเพื่อนลงดัน อาร์ติแฟค ช่วย แต่สุดท้ายการแลก อาร์ติแฟค กับโลกที่ไม่ได้สูงมาก ก็เหมือนเสียเรซินเยอะโดยเปล่าประโยชน์ ทั้งนี้ผมขอแนะนำให้ AR 55 หรือโลก 8 ก่อน ถึงค่อยฟาร์ม อาร์ติแฟค ดีๆ ให้ตัวละครหลักก็จะคุ้มกว่าครับผม และมีคำถามว่าในช่วงเริ่มต้นไม่ฟาร์ม อาร์ติแฟค แล้วจะสู้ monster ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการอยู่รอดก่อนถึงโลก 8 โดย AR อาจจะประมาณ 30-40 นะครับผม ผมอยากแนะนำว่าให้ใช้ อาร์ติแฟค จากบอสทั่วไปที่เป็น Gladiator โดยการโจมตีปกติที่แรง และผมแนะนำให้ตัวละครสีดาวที่หาได้ง่าย และเป็น main DPS ใส่ไว้ปั้นสักเลเวล 70-80 ก็พอ หรือถ้าใครมีตัว 5 ดาวอย่างเช่นดีลุกหรือว่าเคอร์ชิง ก็เหมาะกับ อาร์ติแฟค Gladiator ที่มีผลกับตัวละครอาวุธหอกดาบหรือว่าดาบใหญ่นั่นเอง ที่จะได้ผลของ อาร์ติแฟค ที่ดีและใช้งานได้เหมือนกันครับผม